แชร์เคสลูกค้านะครับที่เข้ามาปรึกษากับแอป บอกว่าตัวเองเนี่ยมีอาการปัสสาวะเป็นฟอง และก็มีโปรตีนรั่วออกมานะครับ อาการแบบนี้ก็คือเป็นอาการของคนที่เป็นไตเสื่อมนะครับ ต้องรีบดูแลคลิปนี้นะครับแอปมี สาม สิ่งที่ควรรีบดูแลสำหรับคนที่มีอาการปัสสาวะเป็นฟอง และก็มีโปรตีนรั่วออกมา สาเหตุเกิดจากไตของเราเนี่ยเสื่อมลงนะครับ เสื่อมลงตามวัยของเราโดยปกติแล้วนะครับอายุ สามสิบห้า ปีขึ้นไปนะครับไตเราจะเริ่มเสื่อมลงทุกปีทุกปีนะใครที่มีโรคประจำตัวร่วมมาด้วย ไม่ว่าจะเป็นโรคเบาหวานความดันหรือว่าไขมันนะครับกินยาที่รักษาโรคประจำตัวของตัวเองเนี่ยนานเกิน ห้า ปีขึ้นไปนะครับ ห้าถึงสิบ ปีขึ้นไปเนี่ยก็จะมีโอกาสนะครับทำให้ไตเนี่ยเสื่อมลงได้เร็วเหมือนกัน อีกอันนึงนะครับก็คือเกิดจากพฤติกรรมการกินของเรานั่นเอง พฤติกรรมการกินที่กินเค็มต่อเนื่องต่อเนื่องสะสมมาเป็นระยะเวลานานนะครับก็ส่งผลทำให้เซลล์ไตเราเนี่ยเสื่อมลงได้เช่นกัน สิ่งที่ต้องรีบดูแลมาดูว่ามีอะไรบ้างหนึ่งนะครับก็คือให้หลีกเลี่ยงนะครับการทานกลุ่มเนื้อแดง เนื้อแดงก็อย่างเช่นนะคะพวกเนื้อวัว เนื้อควาย เนื้อแกะ เนื้อหมูนะครับเป็นกลุ่มเนื้อสัตว์ที่ย่อยยาก ซึ่งถ้าเป็นผู้ป่วยโรคไต ยิ่งถ้าอยู่ในระยะ สาม บี สี่ ห้า นะครับก็จะไม่สามารถย่อยของเสียพวกนี้ได้หมดเพราะว่ามันใช้เวลาย่อยนาน เน้นไปทานกลุ่มเนื้อสัตว์สีขาวนะครับ ไข่ขาว ปลา พวกเนื้อไก่ เนื้อสัตว์สีขาวเนี่ยนะครับจะย่อยง่ายแล้วก็ใช้เวลาย่อยไม่นานนั่นเองนะครับ ร่างกายสามารถย่อยสลายออกไปได้ทันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ต้องกินปริมาณที่เหมาะสมนะ เหมาะกับระยะโรคไตของตัวเอง สลับหมุนเวียนกันไปในแต่ละวันในแต่ละมื้อของเรียนรู้และเลือกทานอาหารที่ไม่ส่งผลเสียให้กับไตในระยะยาวนะครับ ผู้ป่วยโรคไตเสื่อมเนี่ยนะครับต้องควบคุมสามแร่ธาตุก็จะมีแร่ธาตุโพแทสเซียม ฟอสฟอรัส และก็โซเดียมนะครับกลุ่มผักกับผลไม้เนี่ยจะอยู่ในหมวดของโพแทสเซียมนะครับ ถ้าหากว่ามันมีปริมาณที่มากเกินไป มันก็จะทำให้ไตเนี่ยขับออกไม่หมดก็ส่งผลเสียให้กับร่างกายเหมือนกันนะครับ ผักกับผลไม้เนี่ยที่ต้องควบคุมและก็ดูแล ผลไม้ก็เป็นสีแดง สีส้ม สีเหลืองนะครับ หรือว่าเขียวเข้มหลีกเลี่ยงการทาน กลุ่มผักเหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นกลุ่มผักสีเขียวเข้มก็อยากให้หลีกเลี่ยงการทานออกไปแก้วมังกรอันนี้จะสีไม่ฉูดฉาดเนาะ แต่ก็มีโพแทสเซียมสูงนะครับ แล้วก็มีมะพร้าวนะครับ มะพร้าวไม่ว่าจะเป็นทั้งน้ำเนื้อหรือว่ากะทินะครับ พวกนี้มีโพแทสเซียมค่อนข้างที่จะสูง ข้อที่สามนะครับตัดสินใจทานอูมิให้เร็วที่สุด อูมิจะทำงานแทนเซลล์ไตที่มันตายไปแล้วนะครับ แล้วก็ทำในส่วนที่เซลล์ไตที่มันเหลืออยู่เนี่ยให้มันแข็งแรงแล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ทานควบคู่กับการดูแลควบคุมเรื่องอาหารนะครับ ก็จะทำให้ไตเราเนี่ยสามารถฟื้นฟูขึ้นกลับมาได้สำหรับใครนะครับมีคำถามหรือว่าอยากรู้ว่าตัวเองเนี่ยเป็นไตอยู่ระยะไหนแล้วมีผลตรวจอยู่ที่มือนะครับ สามารถถ่ายรูปหน้าผลตรวจนั้นนะครับ ถ่ายชัดๆ แล้วก็ส่งมาให้แอปนะครับ ทางข้อความได้ คลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องของแอปไว้เหมือนเดิมนะครับ เพื่อจะได้รับสาระความรู้ดีๆ เอาไว้ดูแลตัวเองก่อนใครนะครับ